วันนี้นะคะ ครบ เก้า วันแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่หายบวมนะคะ รอยกว้างตรงนี้ก็คือแบบว่า บวมอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จากที่มีเลือดแบบเหมือนช้ำนะคะทุกคน เป็นเหมือนแบบว่าเส้นเลือดแตกนะคะตรงนี้นะ ก็ ก็เริ่มจางฝั่งนี้จางเยอะเลยนะคะ เหลือตอนนี้ก็จะเป็นลูกตาแล้วก็ช่วงจมูกนะคะ ถึงจะยุบนะคะทุกคน น้องปีใช้อะไรเอ่ย รู้สึกว่าสบายหน้านะคะ นี่บัวหิมะตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ รู้สึกสบายหน้าแล้วก็หน้าแล้วก็ผ่องใสด้วยนะคะทุกคน เย็นมากๆนะคะ รู้สึกว่าหน้าหายตึงด้วยนะคะทุกคน น้องปีเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆนะคะทุกคนค่ะ นี่น้องปีก็โปะอย่างนี้เลย มันจะรู้สึกว่าสบายเย็น พอโปะไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าในผิวหนังเรา น้องปีต้องทาเพราะอะไรรู้ไหมคะ ตรงเนี้ยมีความรอยแบบเหมือนตอนที่แบบคุณหมอจับบีบนะคะ แล้วก็มีรอยช้ำนะคะทุกคน เหมือนแบบว่าใส่ซิลิโคนไปก็ไล่เลือดนะคะทุกคน แล้วก็บีบให้มันเป็นรูปร่างนะ เราก็ต้องมาดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนนะ คุณหมอทำให้สวยแล้ว แต่เราก็ต้อง เหมือนคุณหมอทำให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ แต่เราก็ต้องอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแลตัวเอง การกินนู่นนี่นั่นนั่น เออ ทุกสารพัดนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะคะ เสริมจมูกมาต้องดูแลตัวเองเยอะๆเลย เยอะมากๆ กินของแสลงก็ไม่ได้นะคะ แต่น้องปีรู้สึกว่าสบายหน้ามาก แล้วพอทาตัวนี้นะคะ จากที่แบบสิวเซียนผุมาแบบออกมาแบบแข็งๆนะคะทุกคนนะคะ มันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ น้องปีก็ใช้เป็นผ้านะคะ ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดหน้าให้ตัวเองแบบว่าสิวเซียนหลุดมานะคะ เพราะอะไรหน้ามันบวมสิวเซียนก็ผุดออกมาเยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ เออ พูดเหมือนจะไม่หายใจใช่ไหม นี่พอทานะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็ซึมเข้า แล้วน้องปีก็ นี่นะคะ ก็โปะไปเลย โปะไปเลยค่ะ ตรงตรงนี้แหละเจ้าจมูกอะ ต้องแบบตอนนี้เสียวๆนะคะ ทุกคนไม่ไม่เจ็บนะคะ แต่ตรงนี้บวมอยู่นะคะ วงกว้างตรงนี้บวม ตรงนี้บวมนะคะ พอด้วยนึงว่าต้องแปะเบาๆนะคะ อยากจะบอกว่า พอทาแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ตรงจมูกเนี้ยเราไม่สามารถเช็ดแบบ เอาสิวเสียนออกได้ เวลาจับอะมันรู้สึกว่า อืมอยากจะเอาออกจริงๆนะคะ มีความแบบว่าขัดขัดมือนะคะทุกคนคะ รอให้ยุบก่อนนะคะ น้องปีก็ให้คุณหมอ น้องปีเลือกทรงเป็นหยดน้ำนะคะทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ทาเต็มหน้าแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะว่า แป๊บหนึ่งนะคะ บัวหิมะมันก็จะยุบเข้าไปใน ผิวหนังเรานะคะ พอเย็นสบายมาก น้องปีก็รู้สึกว่ามันมันดีอะค่ะทุกคน จะต้องบอกกับตัวเองว่า ตรงไหนเนี่ยนะคะ ตรงไหนที่เป็นแผลนะคะ บัวหิมะตัวนี้สามารถที่เอามาทาได้เลย แล้วน้องปีก็เดินไป โดนห้องน้ำ ขูดค่ะทุกคนมัวแต่รีบค่ะ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วมัวแต่มานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะเดี๋ยวน้องปีก็ต้องไปหุงข้าว แล้วก็กินข้าวนะคะ ก็ทำงานนะคะทุกคนคะ อยากจะบอกกับตัวเองว่า สู้ๆ เดี๋ยวมันก็จะหายบวมนะคะทุกคน เป็นคนที่แพ้ง่ายมากนะ เริ่มแรกก็นึกว่าเฮ้ย กินมะพร้าวมาเยอะแล้วนะไอ้น้ำมันตับน้ำมันแคปซูลเป็นมะพร้าวมันน่าจะไม่บวมนะอะไรเงี้ยเปล่าจ้ะก็ยังไม่หายพ้นจากความบวมนะคะทุกคนค่ะ ก็ยังมีอีกค่ะ เป็นคนที่แพ้ง่ายอยู่แล้ว ตอนนี้คือปากตึง แล้วก็หัวเราะไม่เนี่ยแค่แบบมันจะพูดยกคิ้วก็ยกคิ้วไม่ได้หัวเราะไม่ได้นะคะ ต้องเลี่ยงนะคะ ถ้าใครแบบว่ามีเรื่องเล่าแบบหัวเราะหัวเราะต้องเลี่ยง นะคะ ต้องคิดว่า ฟังแต่อย่าหัวเราะอะไรประมาณนี้ เมื่อวานคุยกับลูกไปแล้วคราวนี้หัวเราะ ป๊าป๊าบอกว่า แบบเหมือนจะหัวเราะแต่มันมาหัวเราะไม่ได้มันตึงคราวนี้ป๊าว่า จะหัวเราะเดี๋ยวจมูกก็ระเบิดออกมา <laughs> พุ่งออกเหมือนซิลิโคนจะพุ่งออกมาอะไรเงี้ยก็เลย ห้ามหัวเราะ หัวเราะไม่ได้นะอืม โอเคนะคะทุกคนค่ะเนี่ยเห็นไหมเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ติ๊กต๊อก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  อืม จริงๆนะเราต้องดูพยายามดูแลตัวเองอะแต่น้องปีเป็นคนที่โชคดีมากที่ไม่มีสิวนะคะทุกคนก็จะมีแบบรอยจุดด่างดำใบหน้า แต่น้องน้องปีมั่นใจว่า จะต้อง บัวหิมะจะต้องช่วยน้องปีได้นะคะทุกคน น้องปีก็มีจุดตรงนี้จุดด่างดำเหมือนโดนฝ้าแดด แล้วตรงเนี้ย เหมือนเคยแบบไปวัดนะคะทุกคน แล้วให้หลวงพ่อเจิมให้ เป็นเหมือน เอาผู้กัน ผู้กันแล้วก็แปะเหมือนเป็นแป้งเจิม แล้วสักพักหนึ่งเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายอะทุกคนคิดออกไหม ก็ออกแดงๆแล้วตอนนั้นน่ะก็ก็อยู่ที่วัดนะยังไม่ได้เช็ดออกเลยนะคะพอกลับมารู้สึกว่าแสบๆแดงๆ แบบหนึ่งก็เป็นพอไปโดนแดดก็เป็นเหมือนแบบตรงเนี้ยกระชึกกระชักกระชึกกระชักขึ้นนะคะทุกคน <laughs> เหมือนสักยันต์เลยปุ๊บแล้วตรงนี้ก็มีนิดหน่อยตรงนี้ก็มีนิดหน่อย โอเคค่ะทุกคนเห็นไหม พูดไปด้วย อ่าน้องปีเอียงอย่างนี้ดู เห็นไหม จากที่ขอบตาดำเริ่มพอถ้าแบบเหมือนรอยรอยเหมือน ดำๆเหมือนเส้นเลือดแตกใช่ไหมพอมันเริ่มยุบมันก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะจางไป ว้าว ทุกคน ใครที่มีแผลเป็นหรืออะไรนะ ไปหาซื้อมาใช้นะ ไม่แพงหรอกสองร้อยกว่าบาท ไม่ได้รีวิวอะไรให้เขาหรอกนะไม่ได้ค่ารีวิวแล้วหรอกใช้ดีค่ะ ใช้ดีก็เลยอยากมาบอกเพื่อนๆต่อ ถ้าแบบว่ามันเป็นแผลเป็นหรือหน้าเราเป็นสิวเซียนหรืออะไรเงี้ย เอามาใช้นะคะทุกคนหรือใครที่เป็นคนที่แพ้อะไรง่ายๆง่ายๆเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายแล้วก็มีสิวเซียนมีแบบว่าจุดเหมือนมีแผลเป็นอยู่บนหน้าหรืออะไรเงี้ยลองค่ะทุกคนลองเปิดใจเขานะ เราจะถามว่าจะทาสองวันหนึ่งวันหายเลยไม่ค่ะ ก็ต้องทาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะอืม ทุกอย่างนะคะ ยาดีก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อืม ไม่ได้ว่าทาปุ๊บเห็นผลเลยไม่ใช่นะ อันนั้นน่ากลัวนะคะทุกคน แต่ตัวนี้รู้สึกว่าทาแล้วหน้าเราผ่องใสขึ้นนะคะทุกคนค่ะ อืม ดูดเข้าไปข้างในแล้วค่ะ มันก็จะแห้งไป ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ทำคลิปยาวมากเลย บ๊ายบาย